จัดดานอันนี้นะคะก็จะเป็นแบรนด์ Beauty Labo นะคะ เป็นแบรนด์จากญี่ปุ่นเลยนะคะ ที่จะมาช่วยเปลี่ยนสีผมของคุณ tuniez83 ในวันนี้นะคะ เพราะว่าตัวนี้ต้องบอกก่อนว่ามีทั้งหมด 17 สีให้เลือกเลย แล้วก็มีทั้งแบบโฟมนะคะ ซึ่งจะเป็นแบบนี้เนื้อโฟมนะคะ แล้วก็เป็นกล่องนะคะ เปลี่ยนสีผมเป็นครีม เดี๋ยวจะหยิบให้ดู นี่ค่ะ อันนี้จะเป็นแบบครีมนะคะ ซึ่งจะเป็นกล่องแบบนี้นะคะ แต่วันนี้จะมาสอนเปลี่ยนสีผมด้วยแบบโฟมค่ะ เป็นตัวนี้นี่เองนะคะ ซึ่งสีที่เลือกมาวันนี้นะคะ ตอนนี้ด้วยความที่ผมสั้นนะคะ ก็เลยจะชอบสีผมที่ดูดีมีสุขภาพที่ดี ก็จะเลือกใช้สีโทนเข้มหน่อย แต่ว่ามีกิมมิคก็คือว่าช่วงปีนี้นะคะ ปี 2015 เนี้ย เป็นสีโทน ม่วงๆมาซาร่านะคะ ก็ฮิต ตัวนี้เป็นชมพูที่ จะทำให้สีผมอย่างเราเนี่ยค่ะ มันจะออกเป็นโทนสีม่วง อมม่วงเล็กๆนะคะ เดี๋ยวมาดูกันดีกว่า นี่คือสีผมก่อนทำนะคะ เป็นสภาพแบบนี้นะคะ ก็อันนี้ไม่ได้แบบ คือก่อนทำสีผมจะไม่สระผมนะคะ เพราะว่าเพื่อที่จะให้มีน้ำมันในการหล่อลื่นเส้นผมเราพอสมควร แล้วก็เดี๋ยวจะใช้ product นี้นะคะชโลมมาดูกันเลยว่ามีวิธีการย้อมสีผมด้วยตัวเองยังไงค่ะ เอาละค่ะ เราก็จะมาเริ่มเปลี่ยนสีผมกันตามแบบแฟชั่น Labo Beauty Labo กันเลยนะคะ ซึ่งด้านในนะคะก็จะมีอุปกรณ์ที่จะใช้ย้อมผมนะคะ อยู่ข้างในแบบนี้ค่ะ เจ้าซองสีชมพูนี้นะคะ ก็จะเป็นผง powder นะคะ ก็คือสีที่เราจะใช้เปลี่ยนนั่นเองค่ะ ในกล่องนะคะ ตัวนี้ก็จะเป็นถุงมือนะคะ เราก็จะใช้ในการเปลี่ยนสีผมเพื่อที่มือเราจะได้ไม่เปื้อนนะคะ ส่วนเจ้าขวดนี้นะคะ ก็จะเป็น base water ค่ะ และซองสีชมพูนี้นะคะ เป็น after color ค่ะ บำรุงหลังการทำสีโดยไม่ต้องล้างออกค่ะ และนี่ก็จะเป็นวิธีใช้นะคะ แบบภาษาไทยจะอยู่ที่ด้านนอกของซองนะคะ มาดูขั้นตอนกันเลยนะคะ ขั้นตอนแรกให้เท base water ลงใน shaker หรือแก้วผสมของเรานั่นเองค่ะ และจากนั้นนะคะก็เทผง powder ลงไปนะคะ เพื่อผสมกันค่ะ พอเทส่วนผสมทั้งสองลงไปแล้วนะคะ เราก็ปิดฝาให้แน่นนะคะ แล้วก็เขย่าในแนวตั้งนะคะ ก็คือขึ้นลงนะคะ เขย่าประมาณ 30 ครั้งนะคะ แล้วก็ส่วนผสมทั้งสองก็จะผสมกันและกลายเป็นเนื้อโฟมค่ะ จากนั้นเราก็เตรียมใส่ถุงมือให้พร้อมนะคะ ที่จะใช้ในการย้อมผมค่ะ แล้วก็นี่ได้เป็นโฟมแล้ว มาเริ่มย้อมกันเลยนะคะ โดยที่ตูจะเริ่มจากโคนผมนะคะ เพราะว่าตรงบริเวณโคนผมก็จะมีผมใหม่เกิดขึ้นมานะคะ ก็ค่อยๆแบ่ง ผมนะคะ แล้วก็ใช้โฟมนะคะค่อยๆชโลมลงไปค่ะ ส่วนตัวแล้วนะคะ ตูจะชอบใช้โฟมแบบวิปครีมแบบนี้ เพราะว่าหนึ่งคือมันใช้ง่ายค่ะ ไม่ต้องกลัวว่ามันจะไม่ทั่วเส้นผม เพราะว่าด้วยความที่เขาเป็นเนื้อโฟมนะ มันก็จะแบบค่อยๆแบบไปได้ทุกอนูของเส้นผมเรา เพราะปกติแล้วเวลาเนื้อครีมมันอาจจะมีความหนืดบ้างเงี้ย ถ้าเราย้อมเองมันอาจจะไม่ทั่ว แต่ว่าพอใช้เป็นโฟมปุ๊บเนี่ย ไม่ว่าจะเป็นตรงส่วนไหนที่เรามองไม่เห็นเนี่ย เราจะสามารถใช้มือค่อยๆแบบเกลี่ยได้แล้วมันก็จะไปทั่วเองอะค่ะ เนื้อโฟมของเขานะคะ ทั้งละเอียดแล้วก็นุ่มมาก ก็ยิ่งทำให้เราเกลี่ยได้ไม่ยากเลยค่ะ หลังจากนั้นนะคะ เราทิ้งไว้สัก 10 นาที แล้วเราก็ใช้มือนะคะ ค่อยๆนวดนะคะ เพื่อที่จะให้โฟมเนี่ยเข้าถึงทุกเส้นผมของเรานะคะ แล้วก็ได้ไปทั่วถึงเพื่อสีที่สม่ำเสมอนะคะ แล้วก็ทิ้งไว้ 30 นาที แล้วเราก็ไปสระผมนะคะ แล้วก็อย่าลืมนะคะ ก็ใช้เป็นตัว after color นี้ด้วยค่ะ บำรุงโดยไม่ต้องล้างออกนะคะ ก็จบแล้วนะคะสำหรับการรีวิวการทำสีผมด้วยตัวเองนะคะกับ Beauty Labo นะคะ สี Marshmallow Pink ได้เป็นสีนี้นะคะ สีผมที่ได้ก็จะมีความสม่ำเสมอนะคะ แล้วก็ทำได้ง่ายโดยที่ไม่ต้องมีความยุ่งยากอะไรเลย แค่เขย่าเขย่าเขย่าแล้วก็นำโฟมมาทาบนผมของเรานะคะ ก็จะได้สีผมที่สม่ำเสมอดูเป็นประกายเงางามแบบนี้นะคะทำได้เองที่บ้านด้วยตอนนี้ตุนก็ได้สีผมที่เหมาะสำหรับลุค Summer 2015 นี้แล้วนะคะ ก็เป็นชมพูอมม่วงนะคะแบบนี้นะคะทำให้หน้าเราดู bright แล้วก็ดูสดใสมากยิ่งขึ้นนะคะ ก็สามารถไปหาซื้อได้นะคะ แล้วก็ทำเองที่บ้านได้ง่ายๆเลยนะคะ เดี๋ยวตุนจะลงรายละเอียดเอาไว้ให้ด้านล่างนี้นะคะ ที่ information box นะคะ ยังไงก็ฝากติดตามตูนในวิดีโออื่นด้วยนะคะ วันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนกับสีผมสวยๆแบบนี้นะคะ ปิ้ง